สวัสดีค่ะเด็กๆป 3/2 ทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ในเรื่องของปัจจัยทางสังคมที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐาน และพัฒนาการของชนและวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ บนผืนแผ่นดินไทยในอดีตมีผู้คนมากมายนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นกลุ่มชนเร่ร่อน อพยพไปตามแหล่งอาหาร เมื่อรู้จักการเพาะปลูกจึงอาศัยอยู่เป็นหลักแหล่ง มีการพัฒนาการมากขึ้น และมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่น มีการแบ่งงานกันทำ มีหัวหน้าทำหน้าที่ปกครอง มีหลักปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันของคนในชุมชน เมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์รู้จักปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมมากขึ้น อย่างเช่น ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่ราบลุ่มที่มีน้ำท่วมถึง ก็จะปลูกบ้านที่มีใต้ถุนสูง เพื่อป้องกันน้ำท่วม รู้จักทำเรือไว้ใช้ในการเดินทาง ส่วนผู้ที่อยู่อาศัยแห่งไกลน้ำ จะขุดคลองหรือสร้างสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ ชุมชนแต่ละแห่งก็จะมีทรัพยากร มีผลผลิต มีความเจริญต่างกัน ทำให้ชุมชนแต่ละแห่งติดต่อกัน เพื่อแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าที่ตนไม่มี การติดต่อกันเพื่อแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้า ทำให้ชุมชนต่างๆ มีสิ่งของของใช้และอาหารสำหรับบริโภคเพียงพอ โดยไม่จำเป็นต้องผลิตเองทุกอย่าง นี่ก็คือตัวอย่างภาพนะคะ ในอดีตชุมชนที่อยู่ติดกับแหล่งน้ำก็จะอาศัยเส้นทางคมนาคมทางน้ำเป็นหลัก แต่ว่าในปัจจุบันก็มีการสร้างถนนมากขึ้น คนจึงเปลี่ยนไปใช้การคมนาคมทางบกแทน จะเห็นได้ว่าชุมชนที่มีการติดต่อกับชุมชนภายนอก ก็จะสะดวกส่งผลให้ชุมชนขยายตัว มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมชุมชนภายนอก แล้วก็มีการจัดระเบียบการปกครอง บางชุมชนมีความเจริญขึ้นจนเป็นเมืองใหญ่ ในปัจจุบันบ้านเมืองมีความเจริญทางด้านเทคโนโลยี อย่างเช่นมีไฟฟ้า มีน้ำประปา มีการขุดคลองชลประทาน ขุดน้ำบาดาล ทำให้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอและก็ทั่วถึงมากขึ้น มีการสร้างถนน สร้างสะพานมากขึ้น ทำให้การเดินทางสัญจรไปมา เพื่อติดต่อกันสะดวกสบายขึ้น ผู้คนก็จะมีทางเลือกในการตั้งถิ่นฐานมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องตั้งถิ่นฐานตามแหล่งน้ำเหมือนในอดีต นี่ก็คือตัวอย่างการตั้งถิ่นฐานในปัจจุบันนะคะ แม้ว่าคนที่อยู่ในเมืองก็สามารถอยู่ใกล้แหล่งน้ำได้นะคะ เพราะปัจจุบันนี้ก็มีการขุดคลองนะคะ มีการขุดสระน้ำ มีการใช้น้ำอย่างสะดวกสบายนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่ติดแม่น้ำเสมอไปนะคะ ซึ่งอยู่ในเมืองก็มีความสะดวกสบายได้นั่นเอง นอกจากนี้ความเจริญของบ้านเมืองในปัจจุบันก็ยังทำให้มีอาชีพต่างๆเกิดขึ้นมาก อย่างเช่นอาชีพพนักงานบริษัท ช่างตัดเสื้อ ช่างเสริมสวย ช่างซ่อมต่างๆ แล้วก็อาชีพบริการอื่นๆ ทำให้ผู้คนไม่ต้องทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักเหมือนในอดีต เพราะว่าคนที่ประกอบอาชีพต่างๆในสมัยใหม่ สามารถอาศัยอยู่ในเขตเมืองได้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆมาทำกิจกรรมหน้าที่ 36 แล้วก็ 37 นะคะ 36 ให้นักเรียนตอบคำถาม 3 ข้อนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้นักเรียนศึกษาการเปลี่ยนแปลงความเจริญของบ้านเมืองว่าเปลี่ยนแปลงไปด้านใดบ้าง แล้วก็ 2 การเปลี่ยนแปลงในด้านการประกอบอาชีพ สุดท้ายก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ จากนั้นหน้า 37 ก็เป็นแบบทดสอบของเรา 10 ข้อนะคะ ทีนี้มาดูกิจกรรมหน้าที่ 52 นะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของวัฒนธรรมในชุมชนใช่ไหมคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเลือกมานะคะ 1 วัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตความเชื่อทางด้านศาสนาหรือว่าทางด้านภูมิศาสตร์ก็ได้นะคะ ให้เลือกมา 1 ปัจจัยนะคะ แล้วก็บอกชื่อภาพอย่างเช่น ถ้านักเรียนเอาการดำรงชีวิตก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับอาหารของภาคนะคะ แต่ละภาค นักเรียนก็วาดรูปอาหารมา แต่ถ้านักเรียนนะคะ ไม่อยากเลือกการดำรงชีวิต อยากจะเลือกภูมิศาสตร์ นักเรียนก็เลือกนะคะ บ้านแต่ละภาคก็ได้นะคะ แล้วนักเรียนก็แปะภาพนะคะ หรือว่าบางคนไม่สะดวกก็ติดภาพนะคะ วาดภาพเองได้นะคะ จากนั้นเด็กๆก็ใส่ข้อมูลในข้อที่ 1 2 3 นะคะ ภาพนี้คือสมมุติว่านักเรียนเลือกบ้านของชาวภาคกลาง นักเรียนก็เขียนไปว่าบ้านของชาวภาคกลาง และนักเรียนก็ติ๊กนะคะ ช่องที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีหรือภูมิปัญญาที่เกิดจากปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ การดำรงชีวิต ความเชื่อ ศาสนา หรือว่าอื่นๆ ถ้านักเรียนเลือกบ้านของชาวภาคกลางนะคะ การสร้างบ้าน นักเรียนก็ติ๊กที่ช่องภูมิศาสตร์ ถ้านักเรียนเลือกอาหารการกินนะคะ นักเรียนก็เลือกการดำรงชีวิต หรือว่าถ้านักเรียนเลือกประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ก็เลือกความเชื่อหรือว่าเลือกศาสนานะคะ ที่นักเรียนเลือก แล้วข้อสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนบอกลักษณะสำคัญ สิ่งที่นักเรียนนะคะ เลือกมาในข้อที่ 1 ก็คือภาพอะไรที่นักเรียนเลือกมา นักเรียนเขียนความสำคัญด้วยนะคะ อย่างเช่นของคุณครูเลือกบ้านของชาวภาคกลาง คุณครูก็จะเขียนว่าชุมชนในภาคกลางเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ จึงสร้างบ้านที่ยกสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม ต่อมานะคะ กิจกรรมในหน้าที่ 53 ของเรา ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็วัฒนธรรมในชุมชนของนักเรียนนะคะ แล้วก็บันทึกข้อมูลพร้อมกับวาดภาพหรือติดภาพประกอบนะคะ อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างของครูมีให้ดูก็คือเป็นไซดักปลานะคะ นักเรียนสามารถเอาภาพมาติดได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็วาดรูปเลยนะคะ ให้นักเรียนบอกเครื่องมือที่นักเรียนเลือกมานะคะ อย่างเช่นข้อที่ 1 ครูเลือกว่า วัฒนธรรมนี้คือ การประดิษฐ์เครื่องมือจับปลา 2. ให้นักเรียนบอกลักษณะสำคัญนะคะของสิ่งที่นักเรียนเลือกในข้อที่1นะคะ คุณครูเลือกว่า เพราะคนในชุมชนตั้งอยู่บ้านเรือนอยู่ริมน้ำ ข้อที่ 3 ให้นักเรียนบอกปัจจัยทำให้เกิดวัฒนธรรมนี้คือ สภาพภูมิศาสตร์เป็นแม่น้ำลำคลอง กิจกรรมของเราก็จะมีสีหน้านะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ